สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมเสี่ยชาญนะครับ วันนี้ก็ มา สุ่มเหล็กมาแล้วนะครับสำหรับท่านที่ สั่งไว้นะฮะสั่งไว้นะครับโอ้โห ตอนแรกผมก็เอามาใช้นั่นแหละนะครับ นะสุ่มเหล็กเนี่ย ตอนแรกผมก็เอามาใช้ นะตอนหลังมาผมใช้แล้วมันเหลือ นะครับพอมันเหลือผมก็ นะครับ ผมก็ลง มันเหลืออยู่ประมาณสัก10 กว่าใบผมก็ลงแบ่ง แบบนี้แหละลงแบบนี้แหละลงใน TikTok บ้าง YouTube บ้างนะ Facebook ลงแบบนี้แหละครับ แป๊บเดียวเลยไปเลยนะครับ แล้ว นี่ผมอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วสุ่มเหล็กเนี่ยมัน ส่วนมากแล้วในกรุงเทพไม่ค่อยมีนะครับมีแต่สุ่มตะข่ายนะครับ นะมันก็เลยเป็นแบบเขามารับเองกันได้นะครับ ก็เลยว่าเสี่ยเอามาขายหน่อยเอา ได้ฮะงั้นก็เอามาขายก็ได้อะ ผมก็สั่งกว่าจะได้ขายดีเหมือนกันนะครับ หลายเจ้านะครับหลายเจ้านะไม่ใช่ว่ามีเจ้าเดียว แต่เจ้านี้เขา ผมว่างานเขามันคุณภาพ เจ้านี้ ใช้ดี นะครับผม นะ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ เดี๋ยวผมมาลงมา present ให้ฟัง นี่ ถ่ายมันอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ คือมาตรฐานนะครับ สูง80นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนี้ สูง80กว้างเมตรหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ทั่วไปนะครับทั่วไปเหมือนที่เราเห็นเคยเห็นกันนั่นแหละ นะครับ แต่มันใช้ดีมากเลยนะครับมันก็ไม่ได้หนักไม่ได้เบามากพอดีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับมัน ผมใช้สุ่มตะข่ายนะ ผมซื้อมาใบละประมาณ นะสุ่มตะข่ายเนี่ยผมซื้อมาใบละประมาณ250 280 350สุ่มตะข่ายนะ ขาดเปลี่ยนปีละครั้งสองครั้งเปลี่ยนไก่มันขาดได้ไงผมก็งงเหมือนกัน บางทีมันก็จิกเล่นไก่อะบางทีมันก็ตกใจนกมานะครับ มันก็บินชนบ้างอะไรบ้างขาดเฉยเลยนะฮะ บางทีมันก็จะล่อกันใกล้ๆกันมันก็ เขี่ยไปเขี่ยมาจิกไปจิกมาขาดโผล่ นะครับ ตากแดดก็ไม่ได้นะครับ พอผมได้สุ่มเหล็กมาใช้นะครับ ตอนแรกผมก็ใช้แค่ว่าจะเอามาเลี้ยงเฉพาะไก่เลี้ยงตีอยู่ประมาณ10ใบนะ ตอนแรกว่าจะเอามาแค่นั้น นะครับผม พอแค่สั่งมาแค่10ใบพอมาใช้แล้วโอ้ มันใช้แล้วสักพักหนึ่งมันโอเคครับ ก็เลยสั่งมาทั้งฟาร์มเลยตอนนี้ ผมใช้สุ่มเหล็กทั้งฟาร์มเลยตอนนี้ นะครับ นี่ ล็อตนี้เนี่ย ผมเอามาแบบพิเศษเนี่ยมีประมาณ100ใบนะครับ100ใบ นะครับ มีออเดอร์สั่งไว้อยู่ประมาณ60อาจจะเหลืออยู่ประมาณ30นะผมว่าตอนนี้ นะครับ แล้วต่อ ก็ติดต่อมาเยอะแล้วว่าเหลือไหมเหลือไหมมาวันไหนมาวันไหนมาเอาเองนะครับ หลายคนบอกใบเท่าไหร่นี่แหละสำคัญ550ครับ นะ550ผมวิ่งรถไปเอาให้ลูกน้องผมวิ่งรถไปเอานะครับ นะฮะ ไปเอามาก็ไม่ได้เอามาใบละ550นะ เอามาใบละประมาณ400กว่านะครับ400กว่า ก็มาบวกค่าน้ำมันนะครับ บวกค่ากำมันนิดนึงบวกกำไรนิดหน่อย นะครับ นะค้าขายนะเนาะนะครับ420 450ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าซื้อเยอะเขาก็จะลดให้เยอะถ้าซื้อสัก200ใบเขาก็จะให้ใบละ400ผมซื้อมา100ใบผมก็น่าจะได้ ในนี้จำได้ว่าได้มา445มั้งครับประมาณนี้ นะครับ เอามาขาย550เอาไม่ใช่ว่ากำไรหรอกเอาส่วนต่าง นะ เอาส่วนต่าง90บาท นี่บอกส่วนต่างด้วยใบหนึ่งผมจะเหลือ90บาท นะครับผมเอามา100ใบ นะครับผมอยู่ต่างจังหวัดนู่นครับอีสานนู่นนะครับ วิ่งรถไปเอา นะครับไปกลับก็ 3-4 พันแล้วครับ ทั้งคนขับอะไรด้วยนะครับค่าแรงคนขับค่าไปเอามานะครับเติมน้ำมันไปถังกลับถังนะครับ 3-4 พันนะฮะประมาณ 4,000 ละเอียดดีไหมครับ บอก กำไรด้วยบอก ส่วนต่างด้วยนะชัดเจนไหม นะฮะแล้วก็ไอ้ ถ้าใครจะมาเอาที่ฟาร์มเนี่ย ถ้าใบเดียวเนี่ยเอา550มาเอาเองนะผม ไม่รู้จะส่งเคอรี่ยังไงไม่รู้จะส่งอะไรยังไงนะครับเพราะว่า มันส่งยากสุ่มเนี่ยมันเป็นอะไรที่ส่งยากผมแนะนำว่า ถ้าจะเอาเนี่ยมารับเองก็ได้ที่ฟาร์มผมอยู่กรุงเทพเนี่ยครับมีนบุรีหนองจอกลาดกระบังมีนบุรีหนองจอกเนี่ยแถวนี้ครับ ประมาณพื้นที่แถวนี้ ฟาร์มผมอยู่แถวๆนี้นะครับพิมพ์ซุ้มพยานซีหนองจอกก็ได้ครับจะเจอแล้วก็วิ่งมาเอาได้เลยครับ นะฮะใครจะเอา550ใบหนึ่ง นะครับถ้า10ใบเนี่ยถ้า10ใบขึ้นเนี่ย ใครจะเอา10ใบขึ้นเนี่ยผมเอาใบละ500พอ ถ้าไม่ถึง10ใบเนี่ยผมเอาใบเอา9ใบผมเอาใบละ550ถ้า10ใบขึ้นนะผมเอา คือถ้า10ใบขึ้นนะเอาใบละ500แค่นั้นแหละครับ แค่นั้นแหละ10ใบขึ้นอ่ะเยอะๆหน่อยพอจะได้มันมีอันนั้นหน่อยเนาะ นะไม่ถึง10ใบใบละ550 10ใบขึ้นใบละ500นี่แจ้งราคาไปทางนี้เลย นะครับถ้าหมดล็อตนี้ก็คงจะ ต้องรออีกเอาไปเอามาขายดีเฉยเลยนะครับ คือใครจะไปซื้อทีละ100ใบไหมจะไหมครับทำไก่แล้วก็10ใบ20ใบแค่นั้นนะเนาะสม ฟาร์มส่วนตัวของเราเองนะครับไม่ใช่ฟาร์มใหญ่ๆนะครับพอที่จะลงที่เป็นร้อยใบนะครับ นะของผมมันเป็นฟาร์มผมก็เลยลงเยอะหน่อยครับผมใช้อยู่ ประมาณโอ้100กว่าครับ100กว่า นะครับชำไก่หนุ่มขังไก่นวม นะฮะเยอะแยะนะครับ นี่เปิดปิดก็ เหล็กดีมากเนี่ยครับเนี่ย มันจะมีที่เกี่ยวอย่างนี้นี่ฮะ นี่ครับเนี่ย นี่เอาไก่เข้าข้างบนนี่ นะครับผม มันก็มีน้ำหนักนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะแบบไก่มันไม่ได้ลากไปหากันได้ง่ายๆนะครับปิดลงมาก็ปุ๊บเนี่ยเราก็จะล็อกนะฮะเราก็จะล็อกก็ เหมือนนั่นแหละเหมือนสุ่มตะข่ายนั่นแหละนะครับแล้วก็กดเอานิ้วโป้งเนี่ยกดนี้เข้าไปหน่อย นิดนึงแล้วก็ล็อกลงมาเนี่ยมันเกี่ยวนี้ไว้นะครับ นี่แหละครับสุ่มเหล็ก นะฮะเหล็กนะฮะ เหล็กพ่นสี นี่แหละนะครับดูแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้มีอยู่ น่าจะ90ใบมั้งนะครับตอนนี้ มี FC มาเอา ไปเมื่อเช้า10ใบนะครับแล้วก็วันนี้จะมาเอาอีก40ใบเจ้าหนึ่งแล้วก็20ใบ ว่ามันจะเหลือไหมไม่รู้เนี่ย นะครับ นะวันนี้วันที่บอกวันที่ก่อนลงวันที่เท่าไหร่11ตุลา11ตุลาวันนี้ วันพุธนะครับที่ผมลงเนี่ย11ตุลา2566นะครับ นะบางคนก็จะถามผมนะเหลือไหมเหลือไหมนะครับปกติผมลงมันแป๊บเดียวหมดนะครับ นี่เอามาขายแล้วนะครับไม่ได้เอามาใช้แล้วเพราะว่าเอามาใช้แต่ก่อนเหลือเหลือแล้วขายลงไปวันสองวันหมดเลย ทีนี้เอามาขายเลยทีนี้เอากำไรแล้ว นะเอามาขายเอากำไรแล้ว ถ้าพี่ซื้อผมใบหนึ่งเนี่ย ผมก็จะมีส่วนต่าง90บาท นะ ต้นทุนผมยังไม่ได้หักค่าเดินทาง ถ้าผมหักค่าเดินทางผมก็คงจะเหลือใบละ คงเหลือใบแล้วประมาณ 30-50 บาทนี่แหละนะครับ น่าจะเหลือใบละ50บาทเอ้าก็ยังดีนะฮะ นะอะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองขายได้ขายนะฮะ นะครับ มีส่วนต่างนิดๆหน่อยๆพอได้ค่า กับคงกับข้าวมือน้ำบ้างค่า ลงค่าเหล้าค่าเบียร์บ้างนะ มา บางทีมันก็ไม่ได้มีกำไรอะไรเยอะแยะหรอกขายหมดนี่นะผมว่า100ใบเนี่ย นะ100ใบผมจะเหลือกี่บาทล่ะนะครับ ใบสมมติว่าผมได้ส่วนต่างใบละ100นะ หนึ่งใบ100หนึ่งใบ100 10ใบก็1,000 100ใบก็10,000ส่วนต่าง10,000 100ใบนี่ไอ้ ค่าน้ำมันลด5,000ไอ้4,000เหลืออยู่6,000ถ้าขายใบละ550นะเหลือ6,000แต่ถ้าขายไม่ถึงก็ไม่ได้ถึง6,000ด้วย ขายไก่ตัวเดียวก็ได้แล้ว6,000เอาขายสุ่มดูโอเคนะครับ